ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิด ทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ราศีมีน สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ สำหรับราศีมีนที่เพิ่งชมคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมหลายๆท่านสงสัยว่าอาจารย์ทำงานมาสามปี ทำไมอาจารย์ไม่โชว์หน้าตาเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่น ขอตอบข้อสงสัยนี้ อาจารย์ตระหนักในเรื่องที่ว่าพระเจ้าไม่ให้ใคร perfect หรือสมบูรณ์แบบ เพราะมนุษย์เต็มไปด้วยกิเลส กิเลสนำพาให้ผิดศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรม เมื่อไหร่ก็ตามมนุษย์คนใดอหังการว่าตนสมบูรณ์แบบ วันนั้นพระเจ้าจะสั่งสอนหรือกำราบความอหังการ โดยพระองค์จะมาลิดรอนเอาสิ่งที่มนุษย์ผู้นั้นหวงแหน หรือสำคัญที่สุดในชีวิตไป เพื่อให้มนุษย์ได้สำนึก และใช้ปัญญาเรียนรู้สัจธรรม ดังนั้นทุกคนเกิดมาไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ถ้าเรารู้จักแก่นแท้ของตัวเอง อันไหนคือความสุขที่แท้จริง ระหว่างวิ่งไล่ไขว่คว้าทำตามคนอื่นไปเรื่อยๆ หรือค้นหาตัวตนให้เจอ แล้วอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมี แก่นแท้ชีวิตของอาจารย์คือคนสันโดษ มีวิถีชีวิต slow life และถูกเลี้ยงดูแบบโบราณ พระเจ้ามอบน้ำเสียงอ่อนโยน วาทศิลป์ และปัญญาเป็นพรสวรรค์ อาจารย์พอใจเท่านี้ค่ะ ดังนั้นอาจารย์จึงเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองถนัดมาทำประโยชน์ต่อสังคม และอาจารย์มีอุดมการณ์ว่าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ทำในสิ่งที่บ่งบอกเป็นตัวของตัวเอง เปรียบเสมือนหนังสือปรัชญาเล่มเล็กๆ ที่มีหนึ่งเดียวในโลก อยู่ในห้องสมุดที่กว้างใหญ่ มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเป็นแสนเป็นล้าน ขอแค่มีใครสักคนสนใจหยิบขึ้นมาอ่าน ก็ดีใจที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใครค่ะ เอาล่ะ เรามาดูไพ่ Tarot of the seventy-eight Doors ประจำเดือนตุลาคม ของราศีมีนได้แก่ The Hangman, The Emperor, Ace of Wands, Queen of Swords, Five of Pentacles, Two of Wands, Queen of Pentacles, Seven of Pentacles, Knave of Chalices, Ace of Chalices and Queen of Chalices ไพ่ทั้งหมดนี้จะมาบอกสถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมีนว่า ราศีมีนบางคนแบกรับหน้าที่มากมายและสำคัญด้วยไว้แต่เพียงผู้เดียว ภาระทั้งหมดนี้เป็นบ่วงเป็นพันธนาการผูกมัดชีวิตคุณเป็นเวลาอันยาวนานค่ะ พอคุณตกอยู่ในสภาพนี้ จึงดูเหมือนคุณเป็นคนแบกโลกทั้งใบแต่เพียงผู้เดียว ทุกคนจะอยู่หรือจะรอดก็ด้วยสองมือของคุณที่โอบอุ้มไว้ และหนึ่งสมองของคุณที่คอยคิดแก้ไขปัญหาให้ ดังนั้นจิตใจคุณต้องเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มีสติสัมปชัญญะ สามารถเผชิญปัญหาได้ทุกรูปแบบ แต่แน่นอนคุณเป็นมนุษย์ มีเลือด มีเนื้อ มีความรู้สึก มีอารมณ์ และยังตัดกิเลสไม่ได้ เวลาเจอปัญหาหนักๆ รุมเร้าหลายๆด้าน คุณอาจซวนเซ จิตตก กังวล และเครียด ทุกข์ทรมาน เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกายเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบที่แบกไว้ สุดท้ายคุณต้องกลับมาแบกโลกต่อไป เผชิญปัญหาต่อไป ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป คุณเฝ้าถามตัวเองเสมอว่า เมื่อไหร่ภาระเหล่านี้จะจบสิ้นเสียที ส่วนใหญ่ผู้ที่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้มักมีวิถีชีวิตเป็นผู้นำ รับผิดชอบทั้งงานราษฎร์ หมายถึงแบกรับภาระดูแลช่วยเหลือครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ราวกับว่าคุณเป็นพระเจ้าให้กับทุกคน และรับผิดชอบงานหลวง หมายถึง แบกรับภาระ ปัญหาในการทำงานประหนึ่งคุณเป็นแม่ทัพบัญชาการ นำไพร่พลรบพุ่ง กับกองทัพศัตรูที่แข็งแกร่ง ทุกๆวันไม่ว่าจะเหนื่อยล้าสักแค่ไหน คุณต้องบอกตัวเองว่า เหนื่อยไม่ได้ พักไม่ได้ ตายไม่ได้ ถ้าจะตายก็ตายในหน้าที่นั่นแหละ ในเรื่องการทำงานสำหรับราศีมีนอยู่ในสถานะเป็นผู้นำ โปรเจกต์ใหม่ที่เริ่มลงมือทำนี้ต้องใช้ความเด็ดขาด และบริหารจัดการให้อยู่ในกรอบของแผนงาน ถ้าปล่อยปละละเลยหรือไม่เข้มงวด อาจทำให้โปรเจกต์ที่เพิ่งเริ่มนี้มีปัญหาควบคู่ไปด้วยค่ะ ยิ่งทำก็จะยิ่งมีปัญหา ดังนั้นต้องใช้วิธีตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อย่าได้ลังเลใจ ต้องเด็ดขาดในการตัดสินใจกับการแก้ไขปัญหา สำหรับราศีมีนปุถุชนทั่วไปก็ไม่ต่างกันค่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณเริ่มลงมือทำอะไรอยู่ ถ้าคุณคาดการไว้ว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้น คุณอย่ารอวัดดวง หรือไม่ควรมีทัศนคติว่า รอให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วค่อยจัดการไปตามปัญหานั้น สิ่งที่เหมาะสมก็คือ ควรคิดหาทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา สมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว งั้นคุณต้องมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจแก้ไขปัญหานะคะ ส่วนเรื่องการเงินต่อให้ราศีมีนอยู่ในสถานะเป็นคนฐานะดี แต่ในช่วงนี้การเงินฝืดเคืองมากเลยค่ะ สาเหตุมาจากคนใกล้ชิดที่คอยสร้างปัญหาให้อยู่เสมอ ครั้นคุณจะนิ่งดูดาย ทำเหมือนทองไม่รู้ร้อนก็ทำไม่ได้ ราศีมีนเคยได้ยินคำว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ในทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก Butterfly Effect บ้างไหมคะ ซึ่งเป็นการอ้างถึงทฤษฎีโกลาหล Chaos Theory หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งหนึ่ง แต่ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ ที่นำไปสู่ปรากฏการณ์ขนาดใหญ่ หมายถึงถ้าคนใกล้ชิดไม่สบายใจหรือมีปัญหา แน่นอนคุณก็จะไม่สบายใจ เป็นทุกข์เป็นร้อนตามไปด้วย และปัญหาอาจส่งผลกระทบอย่างอื่นตามมาอีก ดังนั้นคุณจึงต้องช่วยคนใกล้ชิดแก้ไขปัญหา และปัญหาที่ว่าคือเรื่องเงินนี่แหละ และเมื่อช่วยแล้วจะช่วยแบบครึ่งๆกลางๆไม่ได้อีก ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ต้องช่วยจนกว่าปัญหานั้นจะจบสิ้นไปค่ะ ไพ่ Tarot of the Seventy-eight Doors พูดถึงปมปัญหาเบื้องลึกในสถานการณ์ตอนนี้ว่า ก็เป็นเรื่องการเงินนั่นเองค่ะ คุณต้องบริหารจัดการบัญชีอย่างระมัดระวังเข้มงวดและรอบคอบ ไม่กล้าเผลอเรอ ไม่กล้าปล่อยปละละเลย แต่ถึงกระนั้นก็ยังหวั่นวิตก กลัวว่าเงินที่มีอยู่จะไม่พอจ่ายให้ครอบคลุมกับภาระที่ต้องรับผิดชอบ อีกทั้งยังหวาดผวาว่าจะมีเรื่องเสียเงินเข้ามาเพิ่มอีก ในเวลานี้คุณจะประเมินผลได้ผลเสียต่อเรื่องที่ต้องจ่ายออกไป หมายถึงต่อให้เป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องจ่าย แต่ถ้ามันพอจะยื้อเวลาออกไปก่อน คุณก็จะยื้อประวิงเวลาออกไป ไม่ยอมจ่ายในตอนนี้ การทำแบบนี้อาจมีคนไม่พอใจและจะตำหนิ คุณก็ต้องยอมให้เขาตำหนิไป คนที่ตำหนิก็ไม่ใช่ใครค่ะ คือคนใกล้ชิดของคุณนั่นเอง ความทุกข์ใจอันสาหัสของคุณก็คือ ทุกคนคิดว่าคุณเป็นท้องพระคลัง ทุกคนมาหวังพึ่งการเงินคุณแทบทั้งนั้น ทำไมเขาฉวยโอกาสจากการที่คุณเป็นคนขยัน เขาควรรู้จักทำมาหากินบ้างสิ เขาควรรู้จักรับผิดชอบตัวเองบ้าง ไม่ใช่มาหวังพึ่งแต่คุณคนเดียวอยู่อย่างนี้ สรุปสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตของราศีมีน ในช่วงนี้ราศีมีนบางคนได้เริ่มต้นสร้างสัมพันธไมตรีกับคนที่คุณพึงพอใจ และคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทางที่ดี สิ่งนี้อาจเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณค่ะ ในขณะที่คุณต้องเผชิญปัญหารุมเร้า แม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าราศีมีนแบกรับภาระหนัก ราวกับว่าคุณเป็นผู้นำ ซึ่งบทบาทนี้คุณควรจะเป็นคนดุดันก้าวร้าวเกรี้ยวกราด แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลย ตรงกันข้าม ทั้งที่ราศีมีนแบกรับภาระหนัก แต่ภายในใจกลับอ่อนแอเหมือนเด็กน้อย ต้องการกำลังใจ ต้องการความอบอุ่น บางครั้งคุณอยากงอแงงี่เง่าด้วยซ้ำไป แต่การดำรงชีวิตจริงๆในแต่ละวัน ราศีมีนต้องมีวุฒิภาวะขั้นสูง ท่ามกลางสถานการณ์เจอมรสุมชีวิต อาจารย์มีคำคมจากวรรณกรรมสามก๊กเมื่อเตือนสติชาวราศีมีน คำคมกล่าวว่า ดวงอาทิตย์ทำให้ทุกสิ่งกระจ่างชัด แต่เรายังต้องทำความเข้าใจ ส่วนที่มืดยังคงดำรงอยู่ หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีมิติ เช่น กว้าง ยาว สูง และลึก ฉันใดฉันนั้น คุณควรมองสิ่งรอบตัวและสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือบุคคล ด้วยความละเอียดและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อปรับตัวอยู่ร่วมกับสิ่งนั้น หรือปรับตัวเมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆ เอาล่ะ ราศีมีน คนเก่งของอาจารย์ สู้ๆนะคะ อาจารย์รู้ว่าคุณเหนื่อย แต่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยอย่างไรก็ตาม นี่ก็คือชีวิตค่ะ สู้ต่อไปนะคะคนเก่ง แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าพฤศจิกายน สถานการณ์ การงานการเงินและชีวิตของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณชาวราศีมีนที่ให้ความสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้รู้จัก ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมทุกคน น่ารักมากๆค่ะ